สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศงานมื้อนี้ครับพี่น้อง วาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง พี่ๆคอนวอย ทีมงานกำลังมาฮอดจอดถึงกันแล้วครับพี่น้อง กำลังสิเริ่มตั้งเวทีครับ มาฮอดแล้วก็จอดเซาเมื่อย เตรียมพร้อมที่จะลงตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ
ไปคือบ่ขอไป ลีนอนแล้วข่อย
คันบ่คาโบสถ์นี่ก็สิก็สิกว้างคักอยู่เดะครับพี่น้อง แต่ว่าดีครับ เป็นลานปูนครับพี่น้องครับ ลานปูนดีดีครับพี่น้อง นั่งแบบสะดวกสบายเลยครับ ระยะทางไกลแหน่อยู่ครับพี่น้องก็เลยมาฮอดค่ำครับ เอ๊ะ จั่งใดก็ได้เล่นแท้แน่นอนครับ ทันเวลาครับ สามทุ่มตรงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ เพราะสถานที่แบบนี้ซุมื้อก็ดีเดะเนาะครับพี่น้อง แบบลานปูนแบบนี้แหมครับพี่น้อง คัน คันพ้อ คันเป็นลานปูนแบบนี้มันก็ดีเดะครับพี่น้อง หนึ่งในการสะดวก สะดวกสบายในการย่างการแล่นในการแสดง บ่ว่าสิเป็นการตั้งเวทีในระดับพื้นเดียวกันครับพี่น้อง แล้วก็บ่ไง่นำครับ เวลาแสดงบ่ไง่บ่หยัง ไง่แล้วก็ไง่เข้าดังเข้าตาศิลปินเนาะครับพี่น้อง ทำให้เราบ่สำบายได้ ฝุ่นเข้า ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะครับพี่น้อง ให้พี่น้องรักษาสุขภาพแหน่เด้อครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนครับ ด้วยรักและความห่วงใยจากไกลเด้อครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมแดนซ์ของเราบ่ว่าสิเป็นทีมแดนซ์ทีมศิลปินครับก็บ่สำบายหลายครับพี่น้อง ญ้อนสภาวะสภาพอากาศเนาะครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะครับพี่น้องยามมื้อเช้านี้ก็รู้สึกว่าสิเย็นหนาว แล้วก็บ่ายๆมาก็สิร้อนครับร้อนแดดแดด บัดนี้ค่ำมาดึกมา ผัดเป็นฝนครับพี่น้อง รินมาบัดนี้ครับ ก็เลยแบบว่าสับรับสภาพ แต่ละมื้อมันมันมันปรับ ปรับอากาศปรับเปลี่ยนนำบ่ทันเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ฝากแหน่เด้อครับ ฝาก พี่น้องทุกๆคนครับเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ไก่นำเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีม เอ่อ คอนวอย พี่ๆคอนวอยคุณพ่อคอนวอยก็กำลังสิเริ่มแล้วครับ เริ่ม ปฏิบัติหน้าที่แล้วครับกำลังสิ ทำงานครับ คิดว่าน่าจะเป็นงานเจ้า งาน งานเจ้าภาพงานกฐินครับ แต่ว่าจะมีสังกะสีอ้อม คิดว่าน่าจะเป็นสังกะสีอ้อมรักษางาน คันบ่ว่าเก็บบัตร หรือว่าตาม ตามกำลังศรัทธาเอาเงินเข้าวัดทำบุญครับ ก็คิดว่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นบุญกฐินส่วนตัวหรือเป็นกฐินหมู่บ้าน ไก่บ่แน่ใจคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าสถานที่คือกว้างดีครับพี่น้อง ลานปูนบักอย่างดีเลยครับพี่น้อง บรรยากาศดีคักครับ กว้างขวางครับ คือเก่าครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากครับ ฝากช่องไก่เด้อครับพี่น้อง ไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องครับ ว่าแล้วไก่ก็จะไปแล้วครับบัดนี้ครับพี่น้อง ไปหากินข้าวก่อนเด้อครับพี่น้อง ลงรถได้ก็ร้อนคัก <laughs> ร้อน ร้อนก็เลยตื่นครับพี่น้อง ตื่น ตื่นก็เลยลงรถบัดนี้ มาหากินข้าวก็เลยได้มาลงคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งสถานที่มื้อนี้ครับในการแสดงครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องทุกๆคนครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีเด้อครับ เด้อครับเด้อ